สำหรับวันนี้พบกับรายการ ฮัลโหล ฮัลโหล
เรียนอะไรอยู่
วันนี้นะคะพี่มินจะมาไขข้อข้องใจสำหรับคอร์ส Management ที่ University of Warwick ค่ะก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปล้วงลึกกันอยากให้วันนี้พี่มิวแนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ ชื่อมิวนะคะ แล้วก็เรียนจบมาจาก University of Warwick ที่อังกฤษเอ่อจบ Management มาค่ะ
ว้าว น้องๆรู้หรือไม่ว่าตัว University of Warwick เนี่ยนะคะมี Warwick Business School อยู่ข้างใน ซึ่งในตัว Warwick Business School เนี่ยนะคะก็จะมีการ provide คอร์สต่างๆที่เกี่ยวข้องกันกับธุรกิจมากมายเลย อย่างเช่น
ค่ะสำหรับ undergrad นะคะใน Warwick Business School ก็จะมีอยู่ สาม อัน ก็คืออันแรกจะเป็น Management ที่มิวเรียนมา อันที่ สอง จะเป็น International Management ซึ่งอันนี้จะเรียน สี่ ปี เพราะว่าจะมี placement year ด้วยปีหนึ่ง
อ่า
แล้วก็สุดท้ายจะเป็น Accounting and Finance ค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือสำหรับ undergrad ถูกไหมและถ้าสำหรับ
ใช่ค่ะ
postgrad ล่ะคะ
Postgrad ก็จริงๆจะมีคอร์สที่เยอะกว่านี้มากเลยค่ะ นอกจาก undergrad ก็จะมีเอ่อ finance marketing หรืออะไรมากมายค่ะ ใช่
อ่าโอเคพี่ดาอยากรู้นิดนึงว่าสำหรับคนที่เรียน management เนี่ยค่ะมันมีสาขาหรือเปล่ามันสามารถที่จะ specialize ด้านใดด้านหนึ่งได้ไหมอืม
ค่ะก็คือปีหนึ่งปีสองนั้นจะยังไม่มีการเลือกสาขานะคะ หรือว่าที่ Warwick เราเรียกว่า pathway ซึ่ง pathway อันเนี้ยจะไปเลือกได้ตอนปีสามเลยปีสุดท้าย
อืม
ซึ่ง pathway สำหรับ undergrad management จะมีอยู่ สี่ ตัว ก็คือ finance marketing digital business แล้วก็ entrepreneurship ค่ะ สมมติว่าเราเลือกเอ่อหนึ่งใน pathway นี้นั้นนะคะ ปีสามมันก็จะบังคับเลยว่าเราต้องเรียนที่เกี่ยวกับ pathway ของเราเอง สาม ตัว
อืม
สมมติว่าเลือก finance ต้องเลือกเรียน finance สาม ตัว หรือถ้าเลือก marketing ก็จะต้องเรียน marketing สาม ตัวค่ะ แต่นอกจากนั้นแล้วก็สามารถเลือกวิชา
อืม
elective ที่เหลืออยู่อื่นๆได้ปกติเลย
อ่าก็คือหมายความว่าถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยสนใจที่จะไปเจาะลึกด้าน Finance ก็สามารถที่จะเลือกเรียนในปีสามได้ถูกไหมคะหรือว่าถ้าอยากจะเรียนแบบหลากหลายก็จะจบเป็นแบบ
ใช่ค่ะ
Management ที่ไม่มี with สาขาถูกไหม
ใช่ค่ะพอมิวก็จบมาแบบไม่ได้มีวิสอะไรก็คือแบบ
อ่า อ่า
management ปกติทั่วไป
อ่าแต่ถ้าสมมติว่าใครที่ไปโฟกัสด้าน Finance ตอนปริญญาจบก็จะเป็น Management with Finance ถูกไหม
ใช่ค่ะในใบ transcript
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับน้องหลายคนที่อยากเรียน Management และอยากโฟกัสไปด้านใดด้านหนึ่งคอร์สนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้
ทำได้ค่ะ
อ่ะไปต่อกันค่ะที่คำถามที่สองนะคะอยากรู้จังเลยว่าทำไมพี่มิวถึงเลือกคอร์ส Management ที่ University of Warwick ค่ะ
อ่าจริงๆเลยคือว่าตอนมิวเอ่อมิวเรียน ไอ บี มาเรียน Management มานะคะก็รู้สึกว่าเราสนใจในด้านธุรกิจอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็คือที่เลือก Warwick เลยโดยเฉพาะเพราะว่าจริงๆตอนแรกเออไม่ได้อยากจะเรียนลอนดอนเท่าไหร่เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ชอบอยู่ในเมืองแล้วหลังจากอันดับเอ่อ Management ในลอนดอนนะคะลำดับต่อมาเลยมันคือ Warwick
อ่า
ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นอันดับที่ดีก็เลย Warwick เป็น choice แรกอยู่ใน UCAS ค่ะ
ว้าวแต่พี่ดาเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนคงอยากรู้ว่าแล้ว UCAS อื่นๆที่พี่มิวเลือกอะมีอะไรบ้างนอกจากอันดับหนึ่งคือ Management ที่ Warwick
ค่ะอันที่สอง
อืม
Insurance มิวก็จะเป็น Management ที่ Manchester ค่ะ
โอ้ก็โด่งดังเหมือนกันนะ
แล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็ไล่ลงมาสามสี่ห้าจะเป็น Leeds เอ่อ Surrey แล้วก็ Lancaster ค่ะ
ว้าวซึ่งเป็น Management ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าก็คือแปลว่าเราโฟกัสไปเลยว่าเราจะเรียนคอร์ส Management แล้วก็เลือก University ลำดับต่อมาอืมต่อมาอยากให้พี่มิวลองบอกหน่อยได้ไหมคะว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่น้องหลายๆคนอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับ
ใช่ใช่ค่ะ
Management ที่ Warwick
เอ่อหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆ Management Warwick อะค่ะปีหนึ่งเขาจะไม่นับเกรดอ่าปีหนึ่งไปรวมกับเกรดปีอื่นด้วย
อย่างเงี้ยคือแปลว่าถ้าเกิดไม่คิดเกรดในปีแรกเนี่ยแปลว่าเราสามารถเรียนเละเทะเลยได้ใช่ไหม
มันไม่คิดเกรดก็จริงค่ะ แต่ว่าคือใน transcript เรามันก็เราก็ยังมีการสอบอยู่ดีปีหนึ่งมันก็ยังเขียนว่าเราได้เกรดอะไรบ้าง แค่มันไม่ calculate ไป final grade ของเราว่าเราจะได้ดีกรีเป็นเท่าไหร่ ได้เกียรตินิยมไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ ซึ่งหมายความว่าสำหรับเกรดในปีหนึ่งเนี่ยนะคะ จะโชว์ใน transcript ของเรา แต่ว่าไม่ได้ใช้ในการ calculate ว่าน้องๆเนี่ยจะได้ first class second class หรือเปล่าเนาะถูกไหมคะ
แต่ใช่ในปีสุดท้ายมันก็จะไม่ calculate เข้าไปค่ะใช่แต่แต่แต่นะคะ
อ่า
แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ทุกคอร์สนะคะที่ไม่ได้เก็บเกรดปีหนึ่งเข้าไปรวมกับปีสุดท้ายคือ
อืม
management เนี่ยไม่นับแน่ๆแต่ว่ามันจะมีบางคอร์สในมหาลัยคอร์สอื่นเหมือนกันที่เก็บคะแนนค่ะ สมมุติอย่างพวก math มิวรู้มาว่าปีหนึ่งก็เก็บเกรดไปรวมกับปีสามเป็น
อ่า
final grade อ่า science บางคณะก็เก็บค่ะ เพราะฉะนั้นน้องๆอย่าคิดว่าไม่ใช่ทุกคณะนะคะที่มันไม่เก็บ
อ่า <laughs> โอเค
แล้วก็อย่างที่สองคนจะชอบคิดว่า management จะต้องมี dissertation นะคะหรือ thesis แต่ว่า management ที่ Warwick ปีสามไม่ได้มี thesis หรืออะไรค่ะ
อ่าก็คือปีสามเรียนอย่างเดียวไม่ต้องทำ dissertation ถูกไหมแต่ว่าถ้าเป็นคอร์ส
ใช่ค่ะ
economics อย่างเงี้ยต้องทำ
อ่าใช่ค่ะ Econ มี disser ค่ะ
อ่า โอเค
สมมติว่าไม่มี disser ค่ะ การเก็บคะแนนของ management เลยทั้งหมดสามปีนั้นมันก็จะขึ้นอยู่กับแค่ว่า coursework หรือว่าการสอบเท่านั้นเอง ไม่ได้มี disser เข้ามาเกี่ยวข้อง
โอเค ชัดเจนค่ะ ต่อมานะคะ อยากให้พี่มิวเล่าประสบการณ์นิดนึงว่าในแต่ละปีเนี่ยเรียนอะไรไปบ้าง ปีไหนที่มันยากที่สุด ซึ่งในแต่ละปีเนี่ยจะต้องเรียนทั้งหมดกี่วิชาคะ
ตั้งแต่ละปีนะคะเรียน แปด วิชาค่ะสำหรับ management ซึ่งอ่าถ้าสมมติเริ่มจากปีแรกนะคะ ปีแรกปีหนึ่งเลยก็คือมันจะเป็นพวกปูพื้นฐานนะคะ ก็คือจะมีพวกเอ่อ econ fundamental econ fundamental marketing หรือว่าพวก accounting and finance ที่เขาเลือกให้เราเรียนนะคะ
ปีแรกก็คือเขาจะปูพื้นฐานให้เราก่อนว่างั้นเถอะเนาะทั้งในเรื่องของ
ใช่ ใช่ใช่
accounting economics นะคะ management marketing อะไรอย่างนี้เนาะโอเค
marketing ใช่
ปีสองล่ะคะ
ปีสองเนี่ยค่ะก็จะเริ่มอิสระเยอะขึ้นมากเลยค่ะในการเลือกวิชา ซึ่งปีสองเนี่ยจากแปดวิชาค่ะที่เราเลือกเรียนได้ค่ะจะมีแค่สองตัวที่มันเป็น compulsory แล้วก็อีกหกตัวนั้นสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ ซึ่งปีสองมามิวก็เรียนไม่ได้เจาะจงไว้ด้านไหนมากก็ค่อนข้างจับฉ่ายนิดหน่อยอาจจะมีแบบปีสองมิวเรียน accounting เรียน finance เรียน business law ด้วยค่ะแล้วก็มีพวก customer behavior อะไรอย่างนี้
สำหรับปีสามเป็นไงบ้างคะมิว
ค่ะสำหรับปีสามมันก็จะมีข้อแตกต่างจากปีหนึ่งปีสองอยู่นะคะ ก็คือว่าปีสามอะค่ะอย่างที่เกริ่นไปตอนแรกว่าเราสามารถเลือก pathway ได้ ซึ่ง pathway เนี้ยก็คือเราอยาก specialize ในด้านไหนด้านหนึ่ง ซึ่งมันจะมี สี่ pathway ที่ Management Warwick ที่เลือกได้ ก็คืออันแรก finance อันที่ สอง marketing ค่ะ อันที่ สาม digital business แล้วก็อันที่ สี่ เป็น entrepreneurship ซึ่งสมมติเราเลือกหนึ่งใน สี่ pathway เนี้ยค่ะ สมมติเลือก finance ปี สาม ก็จะ compulsory ไปเลยว่าเราต้องเลือกเราต้องเรียน finance สาม ตัว
อ่า
หรือว่าถ้าเลือกเป็น marketing ก็จะต้องเป็น marketing สาม ตัวค่ะ
อ่าโอเคก็คือต้องโฟกัสไปด้านนั้นแล้วก็ต้องเรียนสามตัวด้านนั้นแล้วก็เวลาเราได้ใบจบมาก็จะเป็น
ใช่ ใช่ค่ะ
management with pathway ของเราอ่า
ที่เราเลือกใช่ค่ะ
ก็คืออย่างเช่น management with finance หรือว่า management with marketing นั่นเองอ่างั้นปีสามก็ดีนะเออก็สนุกดีได้เรียนในสิ่งที่ชอบแล้วของมิวเรียนอะไรไป
ใช่ค่ะ มิวไม่ได้เลือกอันไหน pathway ไหนเป็นเฉพาะเจาะจงค่ะ มิวก็เลยจะเป็น management ปกติไป เพราะว่าไม่ได้แบบสนใจ specifically ด้านไหนเป็นเฉพาะ
อ่ะโอเค แต่อีกสิ่งหนึ่งที่พี่ดาเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนอาจจะไม่รู้ก็คือตัว Warwick เนี่ยนะคะมันจะมีทั้งหมดสามเทอมอยากให้เล่าประสบการณ์นิดนึงว่าการเรียนและการสอบเป็นอย่างไรในสามเทอมนี้
อย่างที่ว่าถึงแม้มันจะเขียนว่ามีเทอมเรียนสามเทอมนะคะ แต่เรียนจริงๆเลยแค่สองเทอมแรก เทอมที่สามจะเป็นการสอบหมดเลย หรือว่าจะมีพวก revision lecture บ้างวิชาละรอบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเรียนเนื้อหาหลักๆเลยมีแค่เทอมหนึ่งกับเทอมสองเพราะฉะนั้นการสอบมันจะไปโหดมากอยู่ที่เทอมสามค่ะ
อ่า เขากำลังพี่มิวกำลังจะบอกน้องๆว่าเรียนเทอมหนึ่งเทอมสองไม่สอบนะจ๊ะสองเทอมนี้คือเรียนอย่างเดียวแล้วไปสอบพร้อมกันอีกที่เทอมสาม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
แต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ใช่ทุกวิชานะคะ บางวิชามันก็จะแบบอาจจะมีสอบย่อยเทอมหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางวิชาจะมีแบบ coursework เทอมหนึ่งหรือเทอมสองที่มันสามารถเก็บไปแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
เราถึงจะไปสอบอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในเทอมสามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วแต่วิชาที่เราเลือก
อืม อืมแต่ถ้าสมมติเราเลือกวิชาไหนที่ไปสอบตอนสุดท้ายทีเดียวก็คือ
คืองานโหดค่ะ
ตืด <laughs> โอเคเวลาเราเลือกวิชาเราเลือกยังไงเราแบ่งภาระยังไงหรือว่าเราแบบตอนเรียนเทอมหนึ่งเทอมสองเรา chill ไปเลยแล้วเทอมสามก็คือไปตายเอาดาบหน้าไป revise ตอนนั้นทำยังไง
คือ จริงๆทั้งปีสองและปีสามเลยค่ะที่มันสอบได้แปดตัวจริงๆมิวสอบแค่ห้าตัวเพราะว่ามิวพยายาม leverage วิชาที่ไม่ต้องสอบทั้งหมดปลายภาคหมดเลยเพราะฉะนั้นมันก็มิวก็จะมีสามวิชาที่แบบอ่า
อ่า
course เสร็จไปร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะไม่มีการสอบเลยก็จะเหลือแค่การสอบปีสามเนี่ยเอ่อแค่ห้าตัวค่ะของมินเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้หนักหนามากแต่ก็ก็หนักอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ได้หนักเท่าแปดตัวที่เราต้องมานั่งท่องจำแปดตัวเลย
อ่า
แล้วคือ Warwick บางที management นะคะมันค่อนข้างพอมีวิชาเยอะใน management นะคะการสอบมันจะไล่ๆกันหมดเลยมันจะไม่ค่อยเว้นเว้นเว้นเพราะฉะนั้นถ้าสอบแปดตัวเลยอย่างเงี้ยมันก็จะงานหินนิดนึงเพราะมันจะอ่านไม่ค่อยทันกัน
อืม อืมใช่เข้าใจเพราะฉะนั้นก็คือเทคนิคของพี่มิวก็คืออาจจะใช้วิธีการ เอ่อมีห้าตัวที่สอบจริง แล้วก็สามตัวก็คือเป็นแบบทำ
ใช่
coursework ทำงานส่ง
ใช่
เก็บคะแนนไปแล้ว เพราะฉะนั้นตอนเทอมสามก็คือไม่ต้องสอบ
ใช่
สอบเฉพาะห้าตัวนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็จริงๆก็ก่อนจะเลือกวิชาค่ะถ้าน้องอยากถ้าน้องอยากจะ
อ่า
leverage ด้านเนี่ยจริงๆก็มันจะมี specific ไว้เลยว่าแต่ละวิชาเก็บคะแนนยังไงก็สามารถดูได้แล้วก็พยายาม manage ให้มันอาจจะไม่เยอะเกินไปสำหรับเทอมสาม
ต่อมานะคะ อยากให้พี่มินแนะนำนิดนึงว่า คอร์ส Management เนี่ยเหมาะกับใคร
โอ้สำหรับบอกกับค่ะมิว่าสำหรับบอกกับคนที่แบบเอ่ออาจจะสนใจด้านธุรกิจหรือว่าโตขึ้นไปอยากทำงานในบริษัทสมมติอยากเป็นสตาร์ทอัพเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เรียนได้เพราะว่าคอร์สมันก็มีไฮไลท์เรื่อง startup entrepreneurship เหมือนกันคือมันก็มีหลาย angle ที่แบบครอบคลุมเกี่ยวกับ business world ค่ะในเอ่อ management ของ Warwick
โอ้แต่พี่ชอบนะ เพราะแอบรู้สึกว่าแบบเรียน management แล้วก็โฟกัสได้ด้วยว่าเราจะไปด้าน่ไหนอะเออ
ใช
มันก็แบบมันก็ดีนะ
ใช่
อืมไปต่อค่ะ อยากรู้ความประทับใจเกี่ยวกับคอร์ส Management ที่ University of Warwick ว่าเราประทับใจอะไรบ้างที่นี่ อืม
จริงๆ management ที่ Warwick อะค่ะเพราะว่ามันค่อนข้างเป็นคณะที่ ใหญ่อยู่อย่างเงี้ยแล้วก็มันจะมีวิชาที่เลือกเยอะมากเลยค่ะอย่างที่ว่าคือมันมี elective ให้เลือก within ดับเบิลยู บี เอส เองอะก็เยอะอยู่แล้วแต่ว่าคือนอกจากนั้นอะเราสามารถไปเลือก
อืม
elective ข้างนอกคณะก็ได้ค่ะอาจเราอาจจะอยากเรียนภาษาจงภาษาจีน
อืม อ่า
อะไรอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าอาจจะมี qualification นิดหน่อยแต่ว่าคือเราก็สามารถเลือกได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นมันจะไม่จำกัดกรอบแค่ว่าต้องเรียนเกี่ยวกับ business เท่านั้น
อ่า ก็หมายความว่ามันเปิดกว้างเนาะไปเรียนด้านอื่นก็ได้อ่า
ใช่ ใช่
แต่ก็ต้องดูว่าเราด้วยว่าเรามีพื้นฐานที่จะเรียนคอร์สนั้นๆหรือเปล่า
อ่าใช่ใช่ ใช่
เนาะโอเค ไปต่อความประทับใจที่สองค่ะ
ค่ะก็จริงๆเลยด้วยความที่ Management ดับเบิลยู บี เอส Undergrad นะคะคนมันค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็มีคนจากหลากหลายสัญชาติมาก จีนอินเดียหรือว่ายุโรปอย่างเงี้ยค่ะเยอะมากมันก็จะทำให้เราได้เจอเพื่อนจากหลากหลายสัญชาติมีเอ่อความคิดเห็นไม่ต่างกันแล้วก็จะได้มีการ opinion ที่แบบ brainstorm กันด้วยอะไรประมาณนี้แล้วก็อย่างที่สองเลยค่ะคือว่า management เอ่องานกลุ่มมันจะเยอะเราก็ด้วยความงานกลุ่มเยอะแล้วคนมันเยอะอะค่ะเขาจะ random กลุ่มให้เราเลยซึ่งเราไม่สามารถเลือกได้
อ่าเลือกเองไม่ได้ <laughs> เลือกเองไม่ได้
มันอาจจะฟังดูน่ากลัวนิดนึงแต่ว่าคือบางคน random มาก็จะเจอคนที่ทำงานดีเลยมีความรับผิดชอบแต่ว่า
อ่า และคนที่
ส่วนมากที่มิวเจอมามันก็จะเป็นคนที่แบบอาจจะไม่ค่อยส่งตาม deadline บ้างหรือว่าต้องตามงานบ้างซึ่งหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันอาจจะเป็นข้อเสียเนาะคะอาจจะทำให้ฉุดเกรดเราลงมาได้
อ่า
แต่ว่าจริงๆแล้วมิวว่ามันก็มีข้อดีเหมือนกันคือว่าเหมือนเหมือนเรามัน prepare เราให้ไป the real working world อะค่ะเพราะว่าพอเราจบไปแล้วเราไปทำงานจริงๆอะในทีมที่เราไปเข้าบริษัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเลือกเพื่อนร่วมงานไม่ได้นะคะมันก็จะเหมือนเป็นเป็นจำลองเอ่อ
อืม
business world ย่อมๆให้เราเจอคนหลากหลายอะไรเงี้ยค่ะให้เราพยายามปรับตัวแล้วก็อยู่กับมันให้ได้
โอ้ยชอบมากเลยคำตอบเนี้ยเพราะว่าบางทีอะน้องๆอะเวลาไปทำงานกลุ่มกับเพื่อนๆน่ะเราก็จะเจอคนหลากหลายจริงๆอะคนที่ทำงานขยันสุดโต่งมากหรือบางคนที่ขี้เกียจตามงานแล้วตามงานอีก
แบบมามาครั้งสุดท้ายที่คุยกันแล้วแบบส่งงานเลยอะไรเงี้ย มีเหมือนกัน
เออทั้งซึ่งเราก็ต้องปรับตัวเนาะใช่โอ้ดีอ่ะดีดีดีอ่ะคำถามสุดท้ายนะคะ
ใช่
อยากให้พี่มิวเนี่ยฝากอะไรถึงน้องๆหลายๆคนที่สนใจอยากเลือกคอร์ส Management ที่ University of Warwick ค่ะ
ค่ะจริงๆมิวว่ามันก็ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากมายค่ะแค่ว่ารู้สึกว่าเราอยากตั้งใจเรียนกับมันแล้วก็ มาด้วยความมุ่งมั่นแต่ก็อย่างหนึ่งอย่างที่มิวว่าอย่างที่แนะนำว่าเออคอร์สเอองานกลุ่มมันค่อนข้างเยอะแล้วมันชอบสั่ง deadline ใกล้ๆกันนะคะสมมติมิวเคยเจอแบบงานกลุ่มสามอันพร้อมกันแล้วก็มี
อืม
coursework ตัวเองอันหนึ่งพร้อมกันก็คือสี่งานก็อยากจะเตือนเรื่องอาจจะ time management นิดนึงที่ว่าต้องแบ่งในงานตัวเองด้วยงานกลุ่มด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็จะต้องแบบนิดนึงเพราะว่าอย่างที่ว่าเลยมันเยอะกับพวก coursework สำหรับ management
อืมก็คือสำหรับน้องคนไหนที่อยากเลือก management นะคะ เตรียมใจไว้ได้เลยเพราะว่า course work เยอะมากนั่นเอง เชื่อว่าน้องๆ หลายๆคนนะคะ น่าจะอยากที่จะเลือกคอร์ส management ที่ University of Warwick แล้ว อยากให้พี่มินเนี่ยช่วยแนะนำน้องๆ นิดนึงว่าสำหรับน้องที่อยากจะเรียนที่นี่คอร์สนี้เนี่ยควรที่จะทำยังไงบ้าง
ค่ะจริงๆก็คำแนะนำแรกนะคะสมมติตอนเรียน sixth form อยู่อาจจะเรียน business อะไรมาอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำให้ว่าทำเกรดให้มันค่อนข้างดีไว้เพราะมันมีผลกับการเข้ามหาลัยอยู่แล้วนะคะแล้วก็จริงๆแล้วอะค่ะตอนเรียนมาพอถ้าเราตั้งใจเรียนตอน sixth form อะมันมีเนื้อหาหลายๆอย่างเลยค่ะที่มัน overlap กับปีหนึ่งของ management Warwick
อ่า
ซึ่งพอมิวเรียน business มาตอน ไอ บี มันค่อนข้างช่วยมิวเยอะมากในตอนที่เข้าไป management ปีแรกที่ Warwick
อ่า
มันก็จะเป็นเหมือนการเตรียมตัวเราด้วยให้เรา familiar with the uh, context มากขึ้นค่ะ
อืมก็คือซึ่งตอนนั้นพี่มินเนี่ยเลือกเรียน ไอ บี วิชา Business ใช่ไหมคะ
ค่ะเอช แอล
อ่า เป็น เอชแอล
High level
ก็คือ higher level ด้วยก็ถือว่าช่วยได้มากๆเลยเนาะใช่ไหมในปีหนึ่งอ่ะมีอะไรอีกไหมคะที่อยากแนะนำน้องๆ
ใช่มาก ค่ะสำหรับการเข้าเอามหาลัย in general เลยก็ได้ค่ะว่าจริงๆ UCAS สำคัญมากในการเขียน letter อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็แนะนำว่าจริงๆใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปให้มากที่สุดก็ดีค่ะให้โชว์ passion ว่าทำไมเราอยากจะเข้ามีแบบ passion ในตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอันนี้ก็เป็นเทคนิคนะคะที่พี่มินเนี่ยให้กับน้องๆหลายๆคนที่อยากจะเรียนคอร์ส Management ที่ Warwick นะคะ แล้วก็เดี๋ยวทางพี่ดานะคะกับพี่อีฟเนี่ยก็จะมีการแปะลิงก์ไว้ให้น้องๆด้วยนะคะ เกี่ยวกับ entry requirement ของ Management ที่ University of Warwick ค่ะ วันนี้นะคะพี่ดาเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะได้รับรู้ประสบการณ์จากนักเรียนจบใหม่ก็คือพี่มินนั่นเองนะคะ ว่าคอร์ส Management ที่ University of Warwick แบบเป็นยังไงมันตื่นเต้นแค่ไหนนะคะแล้วก็มีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะคะ หากน้องๆคนไหนนะคะมีคำถามนะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์มาที่คลิปนี้ได้เลยนะคะ และเดี๋ยวพี่มินเนี่ยจะช่วยตอบคำถามให้น้องๆนั่นเองค่ะ และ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 สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณพี่มินมากๆนะคะฮัลโหลฮัลโหล
เรียนได้อยู่